เจ๊ คบกับไอเอ็มบ่ต้องย่านทุกอืมไอเอ็มสิพาเขาไปกินของในคุกนำกันบ่เชียบอ่านี่ครับนะโอ้พูดเล่นหัวเล่นเล่นหัวหัวครับเนาะอ่านี่ครับนะโอ้นี่ครับผู้บ่าวเอ็มครับโสดกระโดดตึกครับผมบุ้ยนี่ครับเอ็มจะมากันหยิบหน่อยนะนี่ครับผมโอ้ยลูกกันเราหากินกับหมันน้ำนี่แหละนายช่างเอ็มกันเนี่ยวันนี้เราจะมาอืมเพิ่นเป็นอันง่ายเราเพิ่นมารับทำหน้าที่กุ๊กนะครับเนาะกุ๊กนี่เขาเรียกว่าเชฟครับเชฟกระทะไฟฟ้าครับนะโอ้ยนี่ครับอ่านี่ก็ทำอย่างนอนนี่เขาเรียกว่าราบสุกนะครับนะโอ้ยกินไม่อร่อยถ้าคุณกินไม่อร่อยคุณคือคนป่วยทันทีนะครับเนาะนุ่นเลยพิกัดเก่าพิกัดเดิมครับวัดฝั่งโพชัยคุณหมอก็คนสวยโอ้คนสวยครับโอ้ยปานี่เป็นสนายากเนาะ อ่านี่ครับขั้นตอนแรกก็ใส่เครื่องลงไปนี่พริกหอมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่และเครื่องเคียงเครื่องลาบครับ บ้านเนาะ นั่นเป็นไดบัดนี้เขาปอกปอกครับ เออโอ้ยกินความอร่อยมันเตะตาผมโอ้ผมอยู่นานไม่ได้ผมตาผมช้ำครับผมผมกลัวกินข้าวอร่อยมันเตะตาครับ อ่านี่ครับนะโอ้ยนั่นนี่นั่นนี่นะเรียกว่าลาบสุกครับนะโอ้ถ้าไม่อร่อยคุณคือคนป่วยทันทีครับท่านมันไม่ได้แก้ก็อย่างนี้ครับอ่าแต่วันนี้มีแนวแก้นะครับเนี่ยอ่าแก้เพื่อความมีแฮงนะสุราสี่สิบดีกรีวันนี้ผมมาแค่ยี่สิบดีกรีนะครับเนาะ ผมกลัวผมเมาผมฝากร้านค้าไว้ยี่สิบเนาะ สุราขาวมันไม่ดีต่อสุขภาพแต่มันดีต่อใจกันนะครับรู้เรื่อง หอมมือมือมือ
มันแดงหนาความ
มากี่ขอพี่น้อง